Bass in your face.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันนะคะ ที่ใบความรู้ที่ หกจุดสอง นะคะ กราฟของสมการเชิงเส้น สอง ตัวแปร นะในรูป y เท่ากับ เอ หนึ่ง x บวก บี หนึ่ง กับ y เท่ากับ เอ สอง x บวก บี สอง นะคะ เมื่อ เอ หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง นั่นหมายความว่ากราฟของสมการเชิงเส้นที่อยู่ในรูปมาตรฐานคือรูป y เท่ากับ ax บวก b แต่ว่ามันเป็นสองสมการเปรียบเทียบกันนะคะ เป็นสองสมการเปรียบเทียบกันโดยเปรียบเทียบค่า a ค่า a เท่ากัน นะ เป็นสองสมการที่อยู่ในรูปมาตรฐานและมีค่า a เท่ากันนะคะ วันนี้ อ่ะ ซึ่งรูปมาตรฐานจะต้องเป็นรูปเต็มคือมีทั้ง x ทั้ง y คือกรณีที่ a ไม่เท่ากับศูนย์และ b ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ยังอยู่ในกรณีนี้อยู่นะคะ อ่ะ ทีนี้ ให้นักเรียนดูนะคะ กรณีที่ a เท่ากันน่ะ อ่ะ เขียนกราฟโดยใช้แกนคู่เดียวกันจะเป็นยังไงนะคะ กราฟของสมการนะคะ y เท่ากับ สอง x บวกสอง กับ y เท่ากับ สอง x ลบหนึ่ง นะคะ เวลาเราเขียนกราฟเรากำหนดค่า x ขึ้นมา สาม ค่า เพื่อหาคู่อันดับ x y ที่เป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ สาม คู่อันดับ เพื่อเอาทั้ง สาม คู่อันดับนั้นไปเขียนเป็น สาม จุดลงบนกราฟแล้วลากเส้นเชื่อม เพื่อให้เกิดเป็นเส้นกราฟนะคะ อ่า ทีนี้ เรากำหนดในที่นี้นะคะ กำหนด x เป็นลบหนึ่ง เราก็หาค่า y แทนค่า x หาค่า y x เป็นลบหนึ่ง แทน x เป็นลบหนึ่ง ลงใน สมการ นะ สองคูณลบหนึ่ง ก็ได้ลบสอง ถูกไหมคะ ลบสองบวกสองได้ศูนย์ เอาศูนย์ไปแทน ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง เอาหนึ่งไปแทน หนึ่งคูณสองได้หนึ่ง เออ ตัวที หนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกสองเป็นสี่นะคะ ต่อไปแทนในสมการที่สอง นะ เอาลบหนึ่งไปแทน นะ สองคูณลบหนึ่งได้ลบสอง ลบสอง ลบอีกหนึ่งก็เป็นลบสามนะคะ เอาศูนย์ไปแทน ศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์ ศูนย์ลบหนึ่งได้ลบหนึ่ง เอาหนึ่งไปแทนนะ สองคูณหนึ่งเป็นสองลบหนึ่งก็เหลือ เหลือหนึ่งนะคะ นะ สองคูณหนึ่งได้สอง สองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่งนะคะ อ่ะ ก็จะได้คู่อันดับออกมา สาม คู่อันดับ คู่อันดับแรกนะคะ อ่า คู่อันดับแรกเอา เอากราฟเส้นที่หนึ่งก่อน ลบหนึ่งกับศูนย์ อ่า x ลบหนึ่ง ตรงนี้นะคะ ตรงกับ y เป็นศูนย์ ตรงนี้ เนี่ย กราฟอยู่ตรงนี้ อ่า ต่อไป x ศูนย์ y สอง อ่า x เป็นศูนย์ ตรงนี้ นะ ตรงกับ y เป็นสอง ก็คือตรงนี้ จุดที่สอง x หนึ่ง y หนึ่ง อ่า x เป็นหนึ่ง ตรงนี้นะคะ x เป็นหนึ่ง ตรงนี้ y เป็นสี่ x เป็นหนึ่ง y เป็นสี่ ก็จุดนี้พอดีนะลากเส้นเชื่อมก็จะได้กราฟนี้ออกมานะคะต่อไปเส้นที่สอง x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบสามอ่า x ลบหนึ่งตรงนี้ y ลบสามก็จุดนี้พอดี จุดที่สอง x เป็นศูนย์ y เป็นลบหนึ่งอ่ะ x ศูนย์ตรงนี้ y ลบหนึ่งก็ตรงนี้พอดีนะต่อไป x หนึ่ง y หนึ่งอ่า x ก็หนึ่ง y ก็หนึ่งก็พิกัดนี้พอดี ลากเส้นเชื่อมสามจุดก็จะได้กราฟนี้ออกมานะคะซึ่งจะเห็นว่ากราฟทั้งสองเส้นนะมีลักษณะยังไงสองสองเส้นมันจะสัมพันธ์กันก็คือว่ากราฟทั้งสองจะเป็นเส้นตรงที่ขนานกันนะเป็นเส้นตรงที่ขนานกัน ทีนี้ให้สังเกตสมการ ในสองสมการนี้นะนักเรียนจะเห็นว่าเมื่อเทียบกับรูปมาตรฐานคือ y เท่ากับ ax บวก b แล้วนะจะเห็นว่า เห็นว่าอะไรเอ่ย y เท่ากับ ax บวก b จะเห็นว่าสมการที่หนึ่งค่า a เป็นสอง สมการที่สองก็ค่า a เป็นสองเช่นเดียวกันนะคะสมการที่หนึ่งค่า a เป็นบวกสอง สมการที่สองค่า a เป็นลบหนึ่งอ่าเราเคยเรียนจากใบความรู้ก่อนอันนี้คือใบความรู้ที่ หกจุดหนึ่ง นะค่า a ตัวเนี้ยนะจะเป็นตัวบอกว่าแกน x เอออ่าไม่ใช่แกน x สมการนะสมการกราฟของสมการเนี่ยทำมุมอะไรกับแกน x นะเส้นกราฟทำมุมอะไรกับแกน x นะ a ตัวนี้จะเป็นตัวบอก เนื่องจากค่า a เป็นบวกใช่ไหมคะสองเนี่ยเป็นบวก เป็นค่าบวกเพราะนั้นมันทำมุมแหลมกับแกน x ในทิศทวนเข็มนาฬิกานะในทิศทวนเข็มนาฬิกาก็คือวัดขึ้นไปตรงนี้นะทำมุมแหลมกับแกน x ในทิศทวนเข็มนาฬิกานะถ้าค่า a เป็นบวกซึ่งเป็นบวกทั้งคู่เพราะนั้นทำมุมแหลมทั้งคู่นะทำมุมแหลมก็จะเอียงมาทางด้านด้านขวามือนะคะเสร็จแล้วนอกจากมันทำมุมแหลมแล้วจะเห็นว่าเส้นตรงสองเส้นนี้มันขนานกันเนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าค่า a มันเท่ากัน เมื่อ a มันเท่ากันนะคะมันก็จะทำมุมกับแกน x เนี่ยเป็นมุมเดียวกันนะทำมุมเท่ากันเลย เมื่อมันทำมุมเท่ากันทำมุมเดียวกัน แปลว่ามันก็เอียงในลักษณะเหมือนเหมือนกันเท่าเหมือนเหมือนกันความความเอียงของมันในองศาเดียวกัน เพราะฉะนั้นทำให้กราฟมันขนานกันนั่นเองนะคะเสร็จแล้วอ่านักเรียนสังเกตดูค่า b จะเห็นว่าเส้นนี้นะคะ เส้นกราฟตัดแกน y ที่ y เป็นสองอ่าค่า b ก็ตรงกับสองพอดีอ่าเส้นที่สองอ่าเส้นกราฟตัดแกน y ตรงที่ y เป็นลบหนึ่งค่า b ก็เป็นลบหนึ่งพอดีนะคะจากครั้งที่แล้วที่เรารู้มาแล้วว่าอ่าค่า a เนี่ยมันจะบอกบอกว่า บอกว่าแกน เออ ไม่ใช่แกน ขอโทษ ทำมุมอะไรกับแกน x อ่า ข้ามขั้นไปนิดนึง อ่าใหม่ อ่า บอกว่า กราฟ ทำมุม อะไร กับแกน x ในทิศ ทวนเข็ม นาฬิกา อ่า ส่วนค่า b ค่า b บอกว่า นะ ตัดแกน y ที่ไหน ถูกไหมคะ ค่า b เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าตัด y ตรงไหน นะ ตัด y ตรงไหน ส่วน x จะบอกว่าทำมุมอะไร กับ อ่า ไม่ใช่ x ขอโทษ a ทำมุมอะไรกับแกน x ในทิศทวนเข็มนาฬิกานะคะ อันนี้คือ อันนี้สิ่งที่เราทราบมาแล้วจากใบงานที่ อ่า ใบความรู้ที่ หกจุดหนึ่ง นะคะ อ่า มาดูมาตอบคำถามทีนี้ คำถามที่หนึ่ง กราฟของสมการทั้งสองมีลักษณะอย่างไร อ่า สมการทั้งสองจะเห็นว่ามันขนานกันนะคะ คำถามที่สอง กราฟของสมการทั้งสองเมื่อเขียนอยู่ในรูปมาตรฐาน y เท่ากับ ax บวก b จงบอกค่า a และค่า b ของแต่ละสมการเรียงตามลำดับ ค่า a เป็นสองเหมือนกัน ถูกไหมคะ ส่วนค่า b อ่ะ และ ค่า b นั้นสมการแรกเป็นอะไร อ่า สมการแรกเป็นสอง สมการที่สองเป็นลบหนึ่งนะคะ สองกับลบหนึ่ง อ่า ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม ค่า a หรือ b ที่ได้จากสมการทั้งสองเนี่ย ค่าใดมีค่าเท่ากัน a เท่ากันนะคะ ค่า a ต่อไปข้อสี่ การที่กราฟทั้งสองขนานกันนักเรียนคิดว่าค่า a หรือค่า b เป็นตัวบอกว่ากราฟขนานกัน นะ เมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วต้องเป็นค่า a นะคะ เพราะค่า a จะบอกว่ากราฟทำมุมอะไรกับแกน x ในทิศทวนเข็มนาฬิกา ซึ่งถ้า a เท่ากันแปลว่ามันทำมุมเดียวกัน นะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันทำมุมเดียวกันกับแกน x ก็แปลว่ามันก็ต้องขนานกับขนานกันนั่นเอง ต่อไปข้อที่ห้านะคะ สรุปค่า a นะ เอ หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง เมื่อ เอ หนึ่ง เป็นสัมประสิทธิ์ของ x ที่ได้จากสมการที่หนึ่ง และ เอ สอง เป็นสัมประสิทธิ์ของ x ที่ได้จากสมการที่สอง อ่า เขียนกราฟแล้วกราฟจะมีลักษณะอย่างไร นะ เมื่อกี้ a เท่ากันบอกไปแล้วนะคะ a เท่ากันก็เลยกราฟก็เลย ขนานกันนะคะ กราฟขนานกัน ต่อไปกราฟของสมการทั้งสองตัดแกน y ที่จุดใด อ่า จุดตัดแกน y เมื่อกี้ชี้ให้ดูแล้วนะคะ จุดตัดแกน y x ต้องเป็นศูนย์ นะคะ มันสัมพันธ์กับค่า b ถูกไหมคะ จุดตัดแกน y เมื่อกี้ b เป็นสอง ตัดที่จุดศูนย์สอง แล้วก็อีกค่าหนึ่ง b เป็น ลบหนึ่ง ตัดที่จุดศูนย์ลบหนึ่ง อ่า ค่า b ตัวนี้ อ่าย้อนไปดูก็ได้อ่ะ โอเคไหมย้อนไปดูนี่ ตรงนี้คือศูนย์ สองอันนี้คือเออตัวทีอันนี้คือ ศูนย์ลบหนึ่งนะคะซึ่งตรงกับค่า b พอดีถูกไหมคะอันนี้สองเนี่ย อ่าอันนี้ลบหนึ่ง นะคะอ่าโอเค ต่อไป ข้อที่เจ็ดนะคะ จุดที่กราฟของสมการทั้งสองตัดแกน y สัมพันธ์กับค่า a หรือค่า b ตัดแกน y สัมพันธ์กับค่า b นะคะ ค่า a หรือ b ที่เป็นตัวกำหนดจุดตัดแกน y a หรือ b เป็นตัวกำหนดจุดตัดแกน y ก็ต้อง b นะคะเพราะว่าจุดตัดมันสัมพันธ์กับค่า b นะคะ ต่อไป สรุปค่า b เป็นตัวกำหนดจุดตัดบนแกน y ใช่หรือไม่อ่าใช่ ใช่ใช่นะคะ อ่าต่อไป กราฟตัดแกน y ที่จุด ศูนย์ a หรือ ศูนย์ b อ่าเมื่อกี้บอกแล้วจุดตัดสัมพันธ์กับค่า b ก็ต้องเป็นจุด ศูนย์ b นะคะ ต่อไปข้อที่สองอ่าข้อที่สองกราฟ เขียนกราฟของสมการสองเส้นนี้ ในสมการสองเส้นนี้ค่า เทียบกับรูปทั่วไปเอ่อรูปมาตรฐาน y เท่ากับ ax บวก b เนี่ย ค่า a นะเป็นลบสามเหมือนกัน ค่า b สมการที่หนึ่งเป็น หนึ่งสมการที่สองเป็นลบสองอ่า คล้ายๆกับเมื่อกี้ต่างแค่ค่า b นะคะเนี่ยต่างแค่ b นะ อ่าโอเคแทนค่า x กำหนดค่า x ขึ้นมาสามค่านะแทนค่า x ลงในสมการ แล้วก็หาค่า y ออกมา อ่าแทน x เป็นลบหนึ่งได้ y เป็นสี่แทน x เป็นศูนย์ นะตรงนี้ได้ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งแทน x เป็นหนึ่งลบสามคูณหนึ่งได้ลบสามบวกหนึ่งได้ลบสอง อ่าแทนลงไป แทน x เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งคูณลบสามได้สาม สามลบ ได้บวกสาม สามลบสองเหลือหนึ่งนะคะแทน x เป็นศูนย์อ่าศูนย์คูณสามได้ศูนย์ก็เหลือลบสอง แทน x เป็นหนึ่ง ลบสามคูณหนึ่งได้ลบสามลบสามลบอีกสองเป็นลบห้านะคะแทนลงไปก็จะได้คู่อันดับ ออกมาสามคู่อันดับเพื่อเขียนกราฟอ่ะคู่แรกเส้นที่หนึ่งนะคะลบหนึ่ง x ลบหนึ่ง y สี่ อ่า x ลบหนึ่ง x ลบหนึ่งอยู่ตรงนี้ y สี่ตรงนี้อ่าจุดนี้ x ศูนย์ y หนึ่ง x ศูนย์ตรงนี้ y หนึ่งตรงนี้นะคะต่อไป x หนึ่ง อ่า x เป็นหนึ่งตรงนี้ y เป็นลบสองก็ตรงนี้พอดี นะได้จุดครบแล้วลากเส้นเชื่อมได้สมการออกมาได้เส้นกราฟออกมานะคะ เขียนสมการกำกับเส้นต่อไป เส้นที่สองอ่า x ลบหนึ่ง y หนึ่ง x ลบหนึ่งตรงนี้ y หนึ่งก็ตรงนี้พอดีนะคะ x ศูนย์ y ลบสองอ่า x ศูนย์ตรงนี้ y ลบสองตรงนี้อ่า ต่อไป x หนึ่ง y ลบห้า x หนึ่งตรงนี้ y ลบห้าตรงนี้ ได้จุดครบสามจุดนะเราก็ลากเส้นเชื่อมสามจุด ใส่หัวลูกศรสองข้างเขียนสมการกำกับเส้น เสร็จนะวาดกราฟเสร็จปุ๊บอ่าเปรียบเทียบกราฟ สองเส้นนี้อ่าลักษณะของกราฟสังเกตค่า a a เป็นลบสามเหมือนกัน นะมันก็เลยทำมุม a เป็นลบทำมุม มุมป้านนะคะมุมป้านกับแกน x ในทิศทวนเข็มนาฬิกา ทำมุมป้านกับแกน x นะคะ แล้วก็ทำมุมที่มีขนาดเท่ากันด้วย ทำให้สองเส้นนี้ขนานกัน นะ สองเส้นนี้ขนานกัน และ จุดตัดแกน y นะคะ สมการแรกนะคะเข้าค่า b เป็นหนึ่งจะเห็นว่ากราฟตัดแกน y ที่ y เป็นหนึ่ง นะ y เป็นหนึ่งตรงนี้ นะค่า y อ่าค่า b เป็นลบสองแปลว่ากราฟเส้นนี้ ตัด y ตรงที่ y เป็นลบสองพอดี ตรงนี้พอดีนะอ่า ทีนี้ไปตอบคำถามเอา ตอบข้อนี้ก่อน ข้อหนึ่งนะคะ กราฟของสมการทั้งสองมีลักษณะอย่างไรอ่าขนานกัน ข้อสองกราฟของสมการทั้งสองเมื่อเขียนอยู่ในรูป y เท่ากับ ax บวก b นะรูปมาตรฐาน จงบอกค่า a และค่า b ของแต่ละสมการเรียงตามลำดับ ค่า a คือลบสามทั้งคู่ นะค่า b ค่า b คืออะไรอะ อะไรขึ้นก่อนอะไรหลังอ่าค่า b เป็นหนึ่งกับลบสองนะคะ หนึ่งกับลบสองอ่าต่อไป ค่า a หรือ b ที่ได้จากทั้งอ่าจากสมการทั้งสอง ค่าใดมีค่าเท่ากันค่า a นะ a เท่ากัน ต่อไป กราฟที่การที่กราฟทั้งสองขนานกันนักเรียนคิดว่าค่า a หรือ b เป็นตัวกำหนดอ่าต้องเป็นค่า a นะคะเพราะค่า a จะบอกว่าทำมุมอะไรกับแกน x นะมุมจะเป็นตัวกำหนด นะคะว่าขนานหรือไม่ขนานเนาะ อ่ะต่อไปข้อห้า สรุปค่า a นะ หรือ เอ หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง เนี่ยเมื่อ เอ หนึ่ง เป็นสัมประสิทธิ์ของ x ที่ได้จากสมการที่หนึ่งและ เอ สอง เป็นสัมประสิทธิ์ของ x ที่ได้จากสมการที่สองเขียนกราฟแล้วจะมีลักษณะอย่างไรอ่ะกราฟขนานกัน เขียนกราฟแล้วขนานกันนะคะเพราะ เพราะ เอ หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง นะก็คือ a เท่ากันนั่นเอง ต่อไป กราฟของสมการทั้งสองตัดแกน y ที่จุดใดบ้าง ตัดแกน y ที่จุดอ่าเส้นที่หนึ่งตัดแกน y ที่จุด อ่า x เป็นศูนย์นะจุดตัดแกน y อันแรกคือ x เป็นอ่า b เป็นหนึ่งใช่ไหมคะตัดแกน y ที่จุดศูนย์ ศูนย์ หนึ่งแล้วก็ตัดแกน y ที่จุดศูนย์ลบสองอ่าถูกไหมเนี่ยครูจำผิดหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน อ่าโอเค นี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง กับ ศูนย์ ลบสอง อ่า ถูกแล้วนี่ อ่า โอเค ต่อไป จุดที่กราฟของสมการทั้งสองตัดแกน y สัมพันธ์กับค่า a หรือค่า b อ่า เมื่อกี้ อธิบายไปแล้วนะ สัมพันธ์กับค่า b เนี่ย นี่ค่า b นะคะ ต่อไปค่า a หรือ b เป็นตัวกำหนดจุดตัดแกน y ก็ต้องเป็นค่า b ถูกไหมคะ เพราะมันสัมพันธ์กับค่า b ต่อไป สรุปค่า b เป็นตัวกำหนดจุดตัด บนแกน y ใช่หรือไม่ อ่า ใช่ ถามย้ำเราก็ตอบย้ำๆไป ต่อไป กราฟ ตัดแกน y ที่จุด ศูนย์ a หรือ ศูนย์ b อ่า ตอบมาไม่มีที่ตอบ ตอบ ศูนย์ b นะ ศูนย์ b นะคะ อ่า เพราะนั้น ข้อสังเกตเขาบอกว่าถ้าทั้งสองสมการเนี้ย ค่า a เท่ากัน อ่า ถ้าทั้งสองสมการที่เราเปรียบเทียบกันเนี่ย ค่า a มันเท่ากัน ก็แปลว่าถ้า a เท่ากันเนี่ย กราฟก็จะขนานกัน อ่า ต่อไป กราฟจะตัดแกน y ที่จุด ใดเสมอ เอา ต้องเป็นจุด ศูนย์ b เสมอ เพราะจุดตัดสัมพันธ์กับค่า b ถูกไหมคะ อ่า โอเค เดี๋ยว ให้เรียนไปทำแบบฝึกหัด หกจุดสอง ต่อนะคะ ให้เสร็จเนาะ สรุปวันนี้ก็คือ อ่า วันนี้สรุปก็คือว่ากรณีที่เวลาเราเขียนกราฟ อ่า สอง สองกราฟในแกนคู่เดียวกัน ซึ่งสองกราฟนี้อยู่ในรูปมาตรฐานคือ y เท่ากับ ax บวก b นะคะ ถ้าค่า a มันเท่ากัน ก็แปลว่าเส้นกราฟนั้นต้องขนานกัน นะ ข้อสำคัญนะ ถ้า a เท่ากันแปลว่ากราฟขนานกัน เพราะมันจะทำมุมกับแกน x เป็นมุมเดียวกัน มันก็เลยขนานกัน นะคะ และที่สำคัญก็คือค่า b เนี่ย จากสมการ y เท่ากับ ax บวก b นะ ย้ำอีกทีหนึ่ง ax บวก b ค่า b จะบอกจุดตัดแกน y นะ b จะเป็นตัวที่สัมพันธ์กับ กับจุดตัดแกน y นะ ส่วน a จะบอกว่าทำมุมอะไรบนแกน อ่า กับแกน x ในทิศทวนเข็มนาฬิกา โอเคนะคะ วันนี้เอาสรุปสั้นๆแค่นี้นะคะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะ อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ